ขอให้แล้วเลขลับอ๋อมสกาวใจจับตาหวยรัฐบาล สิบหก สิบสอง หกห้า โชคหล่นทับแน่นอน ตามเลขเด็ดกันต่ออีกงวดกับหวยเลขเด็ดสิ้นปี สองห้าหกห้า สำหรับกิจกรรมหลักที่นักเสี่ยงโชคต่างตั้งตารอคอยกับวันหวยออกงวด สิบหก สิบสอง หกห้า ซึ่งงวดนี้ก็ไม่พลาดที่เหล่านักเสี่ยงดวงนั้นจะติดตามกับเลขดังงวดนี้หวยรัฐบาลพร้อมกับควานหาเลขเด็ดเลขดังจากคนดังคนบันเทิงขณะเดียวกันท่านอ๋อมสกาวใจเจ้าแม่หวยคนดังได้ออกมาปล่อยเลขเด็ดให้แฟนหวยได้ตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถวันพ่อหรือเลขเด็ดลอตเตอรี่กับหวยรัฐบาลงวด สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า บอกเลยว่าน่าจับตาไม่น้อยทางนี้ขออนุญาตออกมาเปิดเลขเด็ดให้แฟนหวยได้ตามกันดังนี้อ๋อมสกาวใจเปิดภาพในวันพ่อแห่งชาติโดยภาพดังกล่าวคือภาพที่เธอและคุณพ่อยืนอยู่หน้ารถยนต์ที่เหล่าคอหวยแห่เข้ามาตามเลขสนานเห็นซูมก็ได้เลขดังนี้ หกศูนย์ศูนย์หก อ๋อมสกาวใจเปิดเลขลอตเตอรี่ไว้ให้แฟนหวยได้ตามพร้อมกับเลขสองตัว เจ็ดหก ที่ลอยลำมาเลยโดยเลขเด็ดแม่อ๋อมนั้นระบุไว้ดังนี้ เจ็ดหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดหก หนึ่งสี่หก เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ แปดสามสอง หกเก้าห้า ห้าสี่หก สี่สามแปด สองหนึ่งเก้า ขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจและคุณพ่อภาพและแหล่งข้อมูลข่าว Bright Today ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ